คำสำคัญในสถิติศาสตร์
The words in statistics.
วิชาที่ว่าด้วยการเก็บรวบรวมข้อมูลวิเคราะห์ข้อมูลและสรุปผลจากข้อมูลที่เกี่ยวข้องเพื่อนำมาตอบคำถามอธิบายปรากฏการณ์หรือประเด็นที่สนใจ ตรงกับคำไหน สถิติศาสตร์
Statistics.
กลุ่มของหน่วยทั้งหมดในเรื่องที่สนใจศึกษา หน่วยในที่นี้อาจเป็นคนสัตว์หรือสิ่งของ
Match the words with the definitions.
ประชากร
Population.
กลุ่มย่อยของประชากรที่ถูกเลือกมาเป็นตัวแทนของประชากร ตรงกับคำไหน ตัวอย่าง
Sample.
ลักษณะบางประการของประชากรหรือตัวอย่างที่สนใจศึกษา
Match the words with the definitions.
ตัวแปร
Variable.
ข้อความจริงเกี่ยวกับเรื่องใดเรื่องหนึ่งที่สามารถใช้ในการสรุปผลในเรื่องที่สนใจศึกษาอาจเป็นได้ทั้งตัวเลขหรือไม่ใช่ตัวเลขหรืออาจหมายถึงค่าของตัวแปรที่สนใจศึกษา ตรงกับคำไหน ข้อมูล
Data.
ค่าวัดที่แสดงลักษณะของประชากรซึ่งเป็นค่าคงตัวที่คำนวณหรือประมวลจากข้อมูลทั้งหมดของประชากร
Match the words with the definitions. Parameter.
ค่าคงตัวที่พิจารณาจากข้อมูลของตัวอย่างโดยมีวัตถุประสงค์เพื่ออธิบายลักษณะของตัวอย่างนั้นหรือเพื่อประมาณค่าของพารามิเตอร์แล้วนำไปใช้ในการอธิบายลักษณะของประชากร ตรงกับคำไหน ค่าสถิติ
Statistic.